เอ้ยเอาโอ้โห โอ้แล้วตัวแค่นั้นน่ะเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
เบาๆน้องหน่อยน้องแบง
ฮะฮะทำไมเห็นมาแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ฮะ
เฮ้ย เออเอาไปดูตู้เฮ้ย
ให้ขยำแล้วกูจะทำอย่างอื่น
ทำเป็นแล้วเหรอ
ยี่สิบเก้าแล้วนะจ๊ะน้องปอย
เดินผ่านมา
ฮะ
พี่มังตา
กันที่มา
มองเห็นสภาพ
กันที่มา
ของกันทิมา
เดี๋ยว
พี่มังคยอ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ในสภาพแบบนี้เป็นอะไรกันที่มาบอกพี่มา
ไปพี่
เกิดอะไรขึ้นบอกพี่
พี่มังตา พาองค์หญิงแพทยาไปที่นู่นแล้ว
ฮะ
โอ้
มังตราพระเพชรยาไปแล้วเหรอ
ไปพี่ไปพาองค์หญิงแพท
เพชรยา
มังค
ยา
เพชรยา
ยอหวังจะไปช่วย แต่แล้วเขาต้องหยุด
ไปเลยพี่
เหมือนคิดอะไรได้บางอย่างครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไม่ต้องห่วงฉัน พี่ไปแล้วพี่มังคยอ โอ้ย ไปสิพี่มังคยอ ไปเร็ว โอ้ย ไปสิ
พี่ว่าตามไปตอนนี้มันคงไม่ทันแล้วล่ะ กันที่มา พี่อยากจะรู้ ว่าองค์ราชบุตรมังตรารู้ได้ยังไง ว่าแพรสยาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ บอกพี่ได้ไหม
คือว่า ฉัน ฉันเป็นคนบอกพี่เมืองตาเองจ้ะ
มึงเป็นคนบอกกันเหรอ โถ่ย
คือว่า ฉันมีเหตุผลนะ
กูคิดไว้ไม่มีผิด
พี่ฟังฉันก่อน
ว่าต้องเป็นมึง
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
มึงวางแผนใช่ไหม ที่มา
ไม่
มึงเจ็บมากไหม
ปล่อยฉันนะ
ที่ได้ยินแพรสยาบอกว่าเป็นเมียของมังกยอ มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้ ว่ามึงวางแผนเอาไว้นะ มึงตั้งใจให้มังตราพระแม่สยาไปจากกู
ไม่ใช่
ทำไม อยากได้กูเป็นผัวมากเลย
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
อยากได้กูเป็นผัวมากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
แบบนี้ใช่ไหมฮะ แบบนี้ใช่ไหม ที่มึงต้องการจากกู ใช่ไหม ได้
ไม่ใช่
กูจะปลนเปลือสวาทให้กับมึงเอง
ปล่อยฉันนะ
แต่มึงจำคำกูไว้นะกันที่มา จำคำกูไว้ ว่าผู้หญิงที่กูรัก คือแพรสยาคนเดียวจำไว้ กูอยากจะด่าเสียงลั่น ว่าเกลียดอีกัณทิมา อย่ามาหลัง น้ำตา ทำมายา บงตื่น ทำเป็นห่วงห่วงหึง พนึกถึงแต่ตัณหา เธอคิดกำจัด แพทยาเพราะตัวตัณหา มันยืน หรือ ราคามันคุก ทำให้ อายุเธอยืน
พี่พูดมา แต่ละคำ มันแสนจะช้ำแสนเจ็บ เหมือนเอาเหล็กแหลม มาแนบเหน็บ คิดแล้วมันเจ็บเหลือเกิน
พี่จะทำความช้ำที่จะให้ ขยำแล้วกูจะทำอย่างอื่น
ทำเป็นแล้วเหรอ
ยี่สิบเก้าแล้วนะจ๊ะน้องปอย ดูพี่ๆในคณะหมดแล้ว
ไม่เอา ปล่อยนะ
พี่จะจูบ พี่จะจับ ให้ตัวแม่ยับไม่เยิน
ปล่อยฉันนะ
กูจะเป็นผัวรับเชิญให้เธอเดิน สะอื่น จะข่มขืนให้ถึงขอด แล้วขืนตลอดทั้งคืน
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ เอาเฮ้ย
อ้าวเย่ ทำไม
เก้าปีที่กูทนนางเอกมา กูไม่เคยเถียงเลยมึงเลยสักคำ
โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นมึงขึ้นกูเลยเหรอ
สั่งให้เกี่ยวอะไรก็เกี่ยว สั่งให้ทำอะไรก็ทำพอไม่ได้ดังใจก็บ่น พอไม่ได้ดังใจก็เงิน ไม่ได้ดังใจ ก็งี่เง่า กูหมายถึงกู
เออ ทำไม จะสู้เหรอ
สู้ดิ
เอาละครับ เหลืออดเหมือนกันครับเฮ้ย
อ๋อ
เอาโอ้โห โอ้แล้วตัวแค่นั้นน่ะเฮ้ยเบาๆน้องหน่อยน้องแบงค์เฮ้ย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  เฮ้ย เออเอาไปดูตู้เฮ้ยเออโอ้โห ครั้งแรกตายเถอะละมั้งน้องปอย เฮ้ย ยิงเลยจากสุรุคายได้ ทำให้กัณทิมาต้องแน่นิ่ง แล้วเจ้าหนุ่มมังคยอ แบกร่างของนางหายเข้าไปใน